วัดวิหารสูง วัดวิหารสูงอยู่นอกกำแพงเมืองทางทิศตะวันตก เป็นวัดในเขตอรัญญิก โบราณสถานหันหน้าไปทางทิศตะวันตกประกอบด้วย วิหารที่เหลือเพียงฐาน เป็นอาคารซึ่งมีฐานเขียง2ชั้น ก่อด้วยศิลาแลงฉาบปูน ผังอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด6ห้อง ขนาดประมาณกว้าง 12 เมตร ยาว 22 เมตร ผนังเจาะลูกกรงช่องแสง มีร่องรอยของการก่อทับซ้อนฐานอาคารอิฐไว้ภายใน ที่ฐานจุกทีก่อซ้อนทับกันอย่างน้อย2ครั้ง สามารถเดินประทักษิณรอบพระประธานได้ เสาวิหารเป็นทรงแปดเหลี่ยม เสาคู่นอกสุดด้านนอก มีช่องซึ่งน่าจะใช้สำหรับเสียบควันทวย เพื่อช่วยถ่ายน้ำหนักหลังคาลงมาที่ผนังวิหาร เจดีย์ประธานตั้งอยู่บนฐานที่ก่อยื่นต่อมาจากวิหาร จากลักษณะที่เหลือสันนิษฐานได้ว่า เป็นเจดีย์ทรงกลม มีแกนรับน้ำหนักรูปกากบาท ตั้งอยู่บนฐานเขียงสี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนกัน3ชั้น ชั้นล่างสุดมีความยาวด้านละ 8 เมตร เจดีย์ประธานมีลานประทักษิณแต่สามารถเดินวนได้เพียง3ด้าน ขอบของลานประทักษิณทำเป็นราวลูกกรงแท่งศิลาแลง และมีคานทับด้านบน มีเจดีย์รายทรงระฆังจำนวน3องค์ทางด้านหลัง มีฐานอาคารตั้งอยู่ด้านหลังเจดีย์ประธาน วางตัวขวางกับแนววิหารและเจดีย์ประธาน เป็นฐานก่ออิฐยกพื้น อาจเป็นฐานอาคารหรือฐานไพทีที่มีสิ่งก่อสร้างขนาดเล็กเช่น เจดีย์หลายองค์ตั้งอยู่ด้านบน กำแพงวัดเป็นแท่งศิลาแลงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ปักเรียงชิดติดกันล้อมรอบบริเวณวัด มีพื้นที่กว้าง 28 เมตร ยาวประมาณ 54 เมตร เว้นเป็นทางเข้าด้านหน้า1ประตู โดยรอบกำแพงวัดมีร่องรอยคล้ายคูน้ำล้อมรอบ อายุของโบราณสถานแห่งนี้กำหนดได้จากรูปแบบทางสถาปัตยกรรมที่หลงเหลืออยู่ได้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 สมัยสุโขทัยถึงสมัยอยุธยาตอนต้น